มุกดาหาร ปกครองร่วมตำรวจบุกรวบ 3 หนุ่มใหญ่เสพยาบ้าพร้อมจำหน่าย จังหวัดมุกดาหาร ปกครองร่วมตำรวจนิคมคำสร้อย บุกจับ 3 หนุ่มใหญ่เสพยาบ้าพร้อมจำหน่าย สอบสวนรับสารภาพว่ายาบ้าอยู่ใต้เบาะซุกในถังน้ำมันรถจักรยานยนต์ ตรวจสอบพบยาบ้า 165 เม็ด เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 ภายใต้การอำนวยการของนายทินกร พลเยี่ยม รักษาราชการแทนนายอำเภอนิคมคำสร้อย และพันตำรวจเอกพิชวุฒิ โพจันทร์ ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรนิคมคำสร้อย ได้มอบหมายให้นายธีรวัฒน์ หมีคำ ปลัดอำเภองานป้องกัน และพันตำรวจโทประดิษฐ์ วงชารี สารวัตรสอบสวน สภ.นิคมคำสร้อย หลังรับหนังสือร้องเรียนจากผู้ไม่ประสงค์ออกนาม ว่าอยู่ที่บ้านเลขที่ 1 ในหมู่ที่ 1 บ้านชัยมงคล ตำบลโชคชัย อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร เจ้าหน้าที่นำกำลังร่วมบุกตรวจค้นบ้านหลังดังกล่าว ตรวจสอบภายในบ้านพบนายทวี สารชัย อายุ 49 ปี อยู่กับเพื่อนสองคน โดยมีท่าทางมีพิรุธพยายามจะวิ่งหนี เจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวและทำการตรวจค้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย เจ้าหน้าที่ร่วมสอบสวน จนผู้ต้องหาทั้งสามคนยอมรับสารภาพว่า ยาบ้าอยู่ใต้เบาะรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้า รุ่นเทน่าสีดำ ทะเบียน 1 กไก่ ท ผู้เฒ่า 4285 จังหวัดมุกดาหาร ที่จอดอยู่ภายในบ้าน เจ้าหน้าที่ตรวจสอบในถังน้ำมันพบยาบ้าซุกซ่อนจำนวน 165 เม็ด เจ้าหน้าที่จึงตรวจยึดยาบ้าทั้งหมดและรถจักรยานยนต์ไว้เป็นของกลาง พร้อมแจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ไว้ในการครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต และเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่ายาบ้าเป็นของตนเอง และได้เสพไปแล้วบางส่วน ส่วนเจ้าหน้าที่นำตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนพร้อมของกลางยาบ้าและรถจักรยานยนต์ นำส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรนิคมคำสร้อย เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นิรันดร์ชัย ชุติการ ข่าวภาพจังหวัดมุกดาหาร ภูวนัท แสงงาม PP NEWS THAILAND รายงาน